กำลังปั่นจักรยาน เราจะไปไหนเอ่ย ขึ้นซอยนี้ก็ได้นะพูดถึงเนาะแต่ว่ามันใกล้เกินอ่ะเนาะเราจะไป เราขึ้นซอยนี้ดีกว่าเนาะจูงเอาเนาะคุยคนเดียวค่ะทุกคน ไม่ได้ไปคุยกับใครก็คุยคนเดียวนี่ค่ะทุกคน เราจะขึ้นซอยนี้ไปโรงพยาบาลนะทุกคน ไปเยี่ยมสามีอาจจะขึ้นไม่นานนะทุกคน โอ้ยลงก่อนทุกคนจ๋าจูงรถเอา ต้นไม้นี่สวย <coughs> ต้นอันนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ เออ เราจะอุ้ยต้นหญ้ายังเขียวอยู่เลย เราจะจูงไว้ตรงนี้ เอามันไปตรงนี้ไปตรงเนินนะอืมอันนี้เป็นหมู่บ้านสวยงามอยู่นะ น่าจะมาซื้อแถวนี้เพราะว่ามันก็เงียบเหงา แต่ว่าไม่มีบุสเซนเออมันไม่มีรถผ่านแต่บางคนระเบียงเขาใหญ่มาก อันนี้ประมาณสามสามสิบปีแล้วมันตึกตรงนี้สามสิบกว่าปีเราจะไปถูกไหมเราไปซอยนี้เราไม่เคยมาซอยนี้เลย <coughs> ขึ้นแป๊บหนึ่งทุกคนจ้ะเราจูงจักรยานมาด้วย แล้วก็จะไป ไปโรงพยาบาลตอนนี้ตึกสวยเหมือนตึกแถวท่าน้ำทุกคน แต่ว่ามันเงียบเกินนะทุกคนจ้ะมันเงียบเกินแล้วก็ไม่มีรถเมล์ผ่านหาขึ้นรถเมล์ยาก เวลามาซื้อบ้านอยู่แถวนี้ก็ หาขึ้นรถมงรถเมล์ยากอยู่ค่ะทุกคน เราจะออกรูไหนทานไล่เนี่ย ไปกับผู้บ่าวมอเตอร์ไซค์นี่แหละ พี่น้อง เออ อ๋อ สกูรันสกูเรนสกูรันโอเค เราไปตรงนู้น มันมีเด็กนักเรียนไม่น่าเข้ามาตรงนี้เลย ผิดซอยป่ะเนี่ย หาทางออกไปตรง ตรงนั้นเดี๋ยวไม่น่าอันนี้เลยทุกคน แล้วเขาพี่ตาจะออกเส้นไหนถูกดีเนี่ย เส้นนี้มันออกไม่ได้เลย คิดว่าออกได้อย่าออกไปตรงนู้นอ๋อเออ เส้นนู้นออกได้อยู่ อันตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนอะไรสารพัดช่างหรือเปล่า ใช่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 เราออกไปทางที่เขามีหมา เออ ถูกต้องนะแล้วก็เช่นเขานู่นเลยอ๋อแล้วก็ไปทางนู้นถูกต้อง พี่มาตามมาผิดทางทุกคนจ้ะพี่ตาพามาผิดทางอันตรายหน่อยนะ แต่เนี่ยต้นไม้อันนี้ใหญ่มากเลย มันนี่ไม่น่าอยู่มันเงียบเหงา นี่เป็นโรงเรียน เนี่ยตรงนี้เป็นบ้าน บ้านอันนี้บ้านพักบ้านใช่บ้านพักอพาร์ตเมนต์เนาะ คอนโด เนี่ยตรงนี้สวยอยู่เราจะโผล่ออกไปซอยนู้น เราจะไป เยี่ยมสามี สามีสามี แองแมงอยู่โรงพยาบาลทุกคน <laughs> สามีนอนอยู่โรงพยาบาล เรา เราขี้เกียจขึ้นนั้นเราไปตรงนี้เอาดีกว่า ไปในหมู่บ้านเขาเลยระเบียงใหญ่มากเลยตึกอันนี้ นี่ค่ะทุกคน ระเบียงใหญ่มากแต่ว่าน่ะ อากาศหนาวนะวันนี้ อาจารย์ที่หน่อยนะเคลื่อนไหวไหมทุกคนเป็นโหหน่อยนะพี่ตา จะ เปิดเอารถเก๋งเปิดประทุนมา ต้องเข็นขึ้นดอย นี่เต็มหมู่บ้าน หมู่บ้านตึกเขาสวยอยู่แต่ว่า มันมันไกล ไม่มีรถเมล์ แล้วก็เป็นหมู่บ้านออเบเซีย เดีย เราก็จะอ้อมไปเส้นไหนอะ โอ้ยเหนื่อย ไปเส้นนี้ดีกว่าก็ถึง ถึงพิชักตะแบ เออ เราจะไปเส้นนี้แล้วก็ออกเส้นนู้นแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลย มันใกล้กันหน่อยหนึ่ง ตึกนี้สวยนะเนี่ย บรรยากาศ บ่ายโมงนะบ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่า โอ้โห ตามมาถูกทางป่ะเนี่ย ต้นไม้จะเปลี่ยนสีแล้วทุกคน colorful นั่นน่ะ เออ แต่ไปตรงนี้ก็ไปทางบ้านของพี่ คุณ แล้วคุณแช่นไปทางนี้ดีกว่า ก็ไปถูก แฮมแช่นแฮมแช่นก็ไปว่า ดูแลคนแก่ บ้านตรงนี้นะสวยนะทุกคน เขาเขาจัดอันนี้สวยมากเลย ที่จอดรถอะสวยนะทุกคนว่าหลังนี้ บ้านสีแดงเนี่ย พี่ตามมาซอยไกลก็ตีโค้งเกิน ไม่น่าตีโค้งมาเลย พาพาชมหมู่บ้านก่อนโรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวเราก็ สักพุสักแวบเนาะเราก็จะลงอยู่เนาะ นี่ครับมีเต็มหมู่บ้านใหญ่ๆเลยซอยนี้ <coughs> อาจจะเป็นหัวหน่อยทุกคน กับผู้บ่าวดีกับผู้บ่าวเสื้อแดง ผู้บ่าวผู้บ่าวเข็น ตะเข็บเออโดมองพี่ตามองไม่เห็น อ๋อพี่ตามืดไปหมดเลยกระจก สงสัยเราต้องไปบ้านสีเทาแล้วนะทุกคนจ้ะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านหมดเลยพี่ตาก็ไม่เคยมาเนาะ แต่เขาสร้างหมู่บ้านเยอะมากเลยตรงนี้เห็นไหม สวยอยู่นะทุกคน เนี่ยหมู่บ้านตรงนี้ หมู่บ้านน้อยๆหอยสัง อ๋อ เนี่ยตรงเนี้ย แต่มันจะออกไปได้ไหมคิดว่าออก หาอะไรล่ะลุง ต้นอะไรอ๋อแพลอนนี่ก็ต้นแพลอนพี่ พี่น้องต้นแพลอน อ๋อ ว่าใส่ ใส่เสื้ออันนี้มามันร้อนเลยทุกคนตอนนี้เออ อ๋อ นี่ก็ออก cushion ไปตรงนี้ก็ได้อยู่ มีหมาใหม่แล้ว <coughs> แล้วก็นี่เขากำลังการสร้างโรงพยาบาลกันใหญ่เพราะว่า โอ้ย มาไกลแล้วทุกคนจ้ะ เรามาไกลเกินแล้วเนี่ย ผิดซอย เนี่ยบ้านหลังนี้สวยนะเออ ผิดซอยเราจะไปเนี่ยบ้านสวยอยู่พี่น้อง แบบบ้านใครอยากได้ก็เอาไปนะ เอาแบบไปทำบ้านเองนะที่เมืองไทย โอ้ย เราออกซอยนี้ดีกว่า นี่เขาถึงโรงพยาบาลแล้ว เนี่ยพี่น้อง โรงพยาบาล เนี่ยบ้านมันสวยอยู่นะแต่ว่า ท่อดำดันเป็นท่อ ความร้อน อ๋อถึงวงเวียนเนี่ยทุกคนเดี๋ยว ถึงวงเวียนโรงพยาบาลนะ โอ้ยเหนื่อย หอบแห่ๆเลยทุกคน ปั่นจักรยานมา ในบ้านฝรั่งหน้าบ้านฝรั่งนั่นเนี่ยประตูทางเข้านะทุกคน เนี่ยประตูทางเข้า ประตูทางเข้าบ้านฝรั่ง ไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็ไปได้อยู่แต่ว่าเออมันเข้าไปไม่ได้ เฮ้ เนี่ยเราไปตรงนู้นนะเออ เนี่ยโรงพยาบาลอยู่นู่นทุกคนจ๋า เราข้ามทางม้าลายก่อนนะ กี่นาทีละ โอ้โหเพิ่งจะได้แปดนาที สิบห้านาทีเราลงเนาะ แล้วก็ปันจี้ปันเจอปันจี้ปันเจอแถวนี้ทุกคนจ๋า มาหาผู้บ่าว ผู้บ่าวเข้าโรงพยาบาล แล้ว พี่ตาทำไมพี่ตาไม่ขับรถยนต์ พี่ตาไม่มีใบขับขี่ค่ะทุกคน ใบขับขี่มันแพงค่ะรถมีแต่ไม่มีใบขับขี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งสมองแล้วก็เออเลอะเออเทอนะทุกคนเนาะ สมองพอดีนะนะทุกคน โอ้ยร้อนเหงื่อแตกเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเปิด เปิดหน้ากล้องหาพี่ตาหน่อยเนาะ เห็นไหมเออเนี่ยพี่น้องร้อนนะ อากาศร้อน เวลาปั่นจักรยานอากาศร้อนเวลาไม่ปั่นอะมันหนาวตอนเช้า หกเอ้ยที่ได้หกหรือเจ็ดองศาตอนเช้าอ่ะ แล้วก็หน้าหนาวแล้วทุกคนที่สวีเดน สวีเดนหน้าหนาวเข้ามาแล้ว แคนการูอ่ะกำลังเข้าหน้าร้อนเขานะแคนการูนะ จิงโจ้อ่ะ จิงโจ้กำลังเข้าหน้าร้อนเขา ที่ไทยที่สวีเดนกำลังหน้าหนาว โรงพยาบาลใหญ่มากเลยทุกคนเพราะว่าเขาก็ก่อสร้างใหม่นะ เดี๋ยวพี่ตาจะ แหกไปทางนี้มันยังไม่มีรถมา เรามาผิดซอยเราต้องไปทางม้าลาย ทางม้าลายนั่นทุกคนเจ้าของ โอ้ย เดี๋ยวเราจะลงแล้วแป๊บเดียวเนาะ เก้านาทีสิบห้านาที เราก็พอเราก็ไปจอดรถเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหนนั้นก็ไม่ได้ เพราะเป็นที่ของเขาไม่ใช่ที่ของเรา เขาซ่อมมอยกันนะทุกคนจ๋า ซ่อมมอยแป๊บหนึ่ง โอ้ยร้อน เสื้อเปียกหมดเลย เราไป เขาให้เยี่ยมบ่ายโมงครึ่ง <coughs> ถึง สิบเก้านาฬิกาครึ่ง สิบเก้านาฬิกาคือทุ่มครึ่งเนาะอ๋อเกือบทุ่มครึ่งเออ สิบเก้านาฬิกาก็ทุ่มครึ่ง เนี่ย พอมาลายเป็นมาลายตอนนี้มาลายเป็นของเรา เราจะไปจอดรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เราก่อนรถเปิดประทุนเรา คุณลุงไปไหนคุณลุงอย่าแซงคิวน้องนะคุณลุง น้องไม่ได้ไปใกล้หรอเดี๋ยวคุณคุณลุงว่าน้องน้องผลักอีกอะ มันไม่ดีเหรอ เนี่ยทุกน้องเดี๋ยวเขตโรงพยาบาลนะบึ๊บ บึ๊บแป๊บเดียว หี ตาดีได้ตาร้ายเสียทุกคน โอ้รถเปิดประทุมเยอะมากเลยทุกคนจ๋า พี่ตาจะไปจอดตรงไหนล่ะหาที่จอดยากอยู่นะ เดี๋ยวพี่ตาจะเปิดให้ดูว่าที่จอดรถอยู่ตรงไหนเนี่ย มันไม่มีที่จอดอ่ะ โอ้ตาย พี่น้อง ขนาดจักรยานยังไม่มีที่จอดพี่น้องเห็นจักรยานไหมเนี่ยตรงนี้ใช่หมดเลย ขนาดจักรยานนะ จักรยานยังหาที่จอดยากอะรถยนต์จะหาที่จอดยากไหมล่ะ เนี่ย ที่จอดจักรยานอ่ะเนี่ยทุกคนเห็นไหมล่ะ น้องตาคนสวยจะไปจอดที่ไหนล่ะทุกคน มาตามเสาอะเนาะมาตาสั่งตามเสานี่แหละทุกคน เนี่ยขจัดจักรยานไปจอดตรงไหนทุกคนมันไม่มีที่จะเหย่เราเข้าแล้วเนี่ย มันไม่หาที่จอดไม่เจอ คนละ จักรที่จอดจักรยานเยอะมากเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยว กี่นาทีสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวเราก็ เสียยนต์ไปเออเดี๋ยวไปจอดของคุณยายคุณยาย คุณยายว่างแล้วนะเดี๋ยวไปจอดของคุณยายคุณยายจะออกแล้ว ต้องเป็นคิวใครคิวมันนะทุกคนนะ เราไปจอดหาคุณยายดีกว่า ไหนคุณยายไม่ได้ไปเนี่ยคุณยายจะไปไหนอะ อ๋อ อุ้ยอุ้ย อ๋อ คุณยายไม่ได้ไป คุณยายเอารถมาจอดเฉยๆ คุณยายไม่ได้ไป คุณยายเพิ่งจะเอารถเข้ามาจอด เราจะไปจอดตรงไหนได้ล่ะเนี่ย มันแน่นแอ๊บแมะแอ๊บแมะไปหมดเลยทุกคนเจ้าค่ะ เนี่ยเราไปจอดในเสาไม่แต่เสายังไม่ว่างเลย แล้วน้องจะไปเสียบรูไหนล่ะคะทุกคนจ๋า ต้องหาที่จอดก่อนนะไม่มีที่จอดมันเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นดีไหมตรงนู้นนะ จักรยานก็ไม่มีที่จอดเลยรถยนต์คันไปใหญ่ทุกคนไปถึงปากซอยนู้นน่ะรถยนต์น่ะ มันไม่มีเสาให้จอดทุกคนจ๋า แสบตาไหมพี่น้อง หรือว่าจะเข้าตรงกลางแล้วจอดตรงกลางได้ไหมเนี่ย อ่า มันไม่ มันไม่มีที่จอดรถ อ๋อ จอดตรงนี้ก็ได้ เดฮอเอ็น ซิเคิลเด มันจะเขาจะมากระทืบเราปิวไหมเนี่ย ตรงนี้ทุกคน แมะไว้ตรงนี้แหละทุกคนจ๋า มันมีที่จอดรถแล้วมันได้ไปจอดตรงไหนอะ ไปจอดกับคุณยายนั่นได้ไหมก็เป็นทางเดินอีกอะทุกคนเจ้าค่ะ มันเป็นทางเดินแล้วมันจอดรถไม่ได้ทุกคนเห็นไหมล่ะ มันแน่นหมดเลย เดี๋ยวไปตาหลบมุมแป๊บหนึ่งมันมืดแสงมันส่องหน้าแล้วมองไม่เห็น นี่ค่ะทุกคน เนี่ย พี่ตาจะลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนเนาะหาที่จอดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก่อนนะ มันไม่มีที่จอดจะไปจอดข้างในดีไหมนะ สตานาอินเนาะ เออ มันไม่มีที่จะไปจอดจักรยานสีแดง จักรยานของเรา อ๋อ นางไปได้เราไปจอดแอบจอดตรงกับนางตรงนี้มันไม่มีที่จอด ไม่ใช่จะโดนปรับหรือเปล่าทุกคนจ้ะ คงไม่โดนปรับหรอกเนาะ เออเข้า มันไม่มีที่จะจอดทุกคน อ๋อ คุณลุงไปแล้วไปได้คุณลุงแล้ว ไปจอดกับคุณลุงนู่น เออ เออ ไปแล้วเหรอลุงขยะตานาดินพัส เฮ้ ในที่สุดเราก็ได้ที่จอดจักรยานนะ คุณลุงไปละ <coughs> จอดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ทุกคนเพื่อนมายกเอาไปนะ เนี่ย จอดทิ้งไว้ตรงนี้แหละ อุ้ยเข้าซองดีมากเลย แล้วก็เอาโซ่ล่ามเลยทุกคน โซ่อันใหญ่โตมโหฬารของเราเนี่ยนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยโซ่อันนี้นะล่ามนะ เพราะว่า ขโมยเยอะเกิน เอาโซ่นี้ล่ามแล้วก็เอาโซ่นั้นล่ามอีกทีเนี่ยเป็นสองล่ามสามล่ามนะทุกคน สองสามล่ามนะเขาก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี พี่น้องเจ้าขาน้องไปแล้วเนอะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มา เยี่ยมเยือนมันนี้ก็สุดท้ายก็ดูที่ ที่จอดรถจักรยานนะเนาะเพราะว่ามันเยอะเกินทุกคนเห็นไหมล่ะ ไปทางนู้นแล้วก็ มาตรงนี้อีกมันก็เยอะอยู่ทุกคนเห็นไหมล่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เก็บก่อน อ๋อตัดตรงไหนล่ะพี่น้องพี่น้อง อ๋อผิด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  โอเคได้แล้ว